สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Open Cab นะคะ รุ่น XL+Sport นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่กำลังขายดีที่สุดในตอนนี้บอกตามตรงนะคะฮอตมากมากมากนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคากำลังจับต้องได้นะคะ และตัวนี้ดียังไงนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพามานำเสนอค่ะอ่ะ เริ่มแรกนะคะ ตัวแรกของแหม่มเลยนะคะแหม่มเปลี่ยนกระจังหน้าให้ลูกค้านะคะ เป็น ฟอร์ด เป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ ใส่ไฟอ่า แอล อี ดี สามดวงให้นะคะ ดูหล่อเท่มากเลยนะคะอ่า ดูกระจังหน้าของเรานะคะ จะสวยมากเลยนะคะ มาด้วยด้านข้างค่ะแหม่มใส่เป็นไฟหน้ามัสแตงให้นะคะ มีครีบ วิ่งนะคะ มีไฟ daylight วิ่งให้ด้วยนะคะโคมเป็นไฟซีนอนเนาะสวยมากนะคะ บอกตามตรงคันเห็นคันจริงๆสวยจริงๆค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะแหม่มใส่เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ปักด้วยหมุดสีเงินค่ะ ตัวนี้นะคะหมุดของเราลูกค้าก็สามารถเลือกออกแบบได้นะคะ ว่าจะใส่แบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะคะอ่าส่วนยางของเรานะคะเป็นสเปคยางนะคะ เป็นยางนี่เลยออฟโรดจริงๆนะคะ สเปคยางนะคะ ยางแมสซิสนะคะ เป็นยางบิทฮอนนะคะ ที่มีหน้ายางขนาดใหญ่นะคะ เจ็ดหกสี่ มาด้วยแม็กลายฟูเอลนะคะ ขนาดขอบ สิบหก เนาะแม็กก็คืออลังการมากนะคะ ก็คืออยากจะแนะนำคันนี้อีกคันหนึ่งเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะแหม่มติดเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกให้ลูกค้านะคะ ก็คือเป็นเรนเจอร์เนาะเป็นเอกลักษณ์ของคันนี้เลยนะคะอ่าแหม่มใส่ที่ข้อฝาถังให้ด้วยเนาะ มีเบ้ามือจับกันรอยให้นะคะ ตัวนี้นะคะอ่าสวยงามมากเลยนะคะกันศาสตร์นะคะแหม่มใส่กันศาสตร์ให้ลูกค้าเป็นสี่ชิ้นนะคะกันศาสตร์ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นสองชิ้นหรือสี่ชิ้นนะคะ ของแต่งบอกแหม่มเลยแหม่มจัดให้ได้หมดนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นกันชน roll bar เหล็กนะคะกำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะ รุ่น Outlander นะคะ ตัวนี้นะคะเอาไปใช้งานได้จริงนะคะเวลาลูกค้าจะบรรทุกของไปขายของนะคะ รับรองของไม่มีหายค่ะ มัดแน่นอยู่แน่นอนค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะแหม่มใส่เป็น ที่ครอบไฟท้ายให้นะคะ ขนาดใหญ่เนาะ มีเรนเจอร์สีดำล้วนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สวยงามมากนะคะ รูรวมๆคันนี้นะคะ แต่งไม่มากแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะคะ คันนี้กำลังเป็นที่นิยมกำลังแต่งแบบนี้นะคะ สำหรับลูกนี้นะคะ คันนี้นะคะ แหม่ม แต่งตามโปรโมชั่นของแหม่มนะคะ คันนี้แหม่มแต่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าอ่าตอนนี้ลูกค้ารับรถนะคะ อยู่คันนี้นะคะ อยู่แค่ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ ไม่ต้องค้ำด้วยนะคะ คันนี้แหม่มเอาใจอาอาชีพเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าหรือวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ ที่ต้องการเอารถไปใช้งานจริงๆนะคะ ผ่อนสบายด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อหาแหม่มตาม ไอ ดี ไลน์ และเบอร์ที่แหม่มให้ไว้ด้านล่างนะคะ อ่าและติดตามช่องทางของแหม่มนะคะ มีทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ของแหม่มอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เข้ามาดูแหม่มแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้แหม่มนิดนึงนะคะแหม่มจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ